สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจนะครับสมพร Channel นะครับทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็มีเรื่องราวนะครับจะนำเรื่องราวนะครับ เลขนะครับเสือตกถังพลังเงินดีนะครับ ตัวเลขนะครับสีฟ้ามาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ตัวเลขสีฟ้านะครับในงวดวันที่ 16 นะครับ สิงหาคม 2563 นะครับ เสือตกถังพลังเงินดีนะครับชุดมีโชคนะครับ เด่นนะครับเด่นมาให้4นะครับแล้วก็เป็น รองนะครับรองมาให้2นะครับ นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ครับ เสือตกถังพลังเงินดีนะครับ เป็นนะครับค่อนข้างที่จะเข้านะครับ ลอตเตอรี่บ่อยเลยนะครับสังเกตดูนะครับเกือบทุกงวดนะครับ ก็ว่าได้นะครับซึ่งนะครับเป็นนะ หวยที่ค่อนข้างที่จะแม่นนะครับและคนติดตามเป็นจำนวนมากเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากแอดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับมา3ตัวและ2ตัวนะครับแนวทางนะครับ ชุดนะครับ3ตัวนะครับก็จะมีนะครับ921 823 024 125 341 542 643 745ครับนี่ก็เป็นชุด3ตัวนะครับ3ตัวนะครับ และจะมีชุด2ตัวนะครับ2ตัวก็จะมีนะครับ21 23 24 25 29นะครับ41 42 43 45 49นะครับแล้วก็จะมีนะครับข้างล่างนะครับระวังเลขเบื้องหามนะครับก็จะมีตัวเลขนะครับ22แล้วก็44นะครับ เป็นแนวทางนะครับสำหรับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ครับก็นะครับแอดก็นำข้อมูลนะครับเป็น เสือตกถังพลังเงินดีนะครับมา ชุดมีโชคมาฝากทุกท่านนะครับในงวดวันที่16 สิงหาคม 2563 นะครับสำหรับท่านใด ที่ตามนะครับก็ถือว่า ซื้อก็อย่าซื้อเยอะนะครับดูเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับก็เหลืออีกหลายวันนะครับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะออกครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ